ดียวเอง
ให้ผมได้ไหมล่ะ
เอ้าใครจะไปรู้ว่าผมจะได้
เอ้ยเขามา test ผมอยู่ผมเป็นสมาชิกใหม่แก๊งเขา
เอาเหรอนี่ ไม่ต้องมาแล้วพี่
เอ้ามันปล่อยกูทิ้งไว้อย่างเงี้ยเฉยเลย
แท็บเดี๋ยวกูไปรับให้หมอไปส่ง
เออกูได้รถละ กูช่วยกูช่วยเพื่อนกูช่วย <laughs> กู
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอ้า โหเลื่อนเกินพี่
พี่ผมไม่เกี่ยวแล้วว่าอยู่ๆมันขึ้นรถผมมานะ
เออฉีดครับ ฉีดครับพี่
อย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกูไอ้สัตว์
หมอมาว่างไปส่งผมพาไหม
ทำเพื่อนกูเหรอ
มันจ่ายบินยังไงครับ
ทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกูนะ
อ๋อโอเคครับ
อย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกู
ไม่รู้จักมันนะคือเอาไงอะ ชุบแม่พี่ผมให้งานละให้
แท็บอยู่ไหนแท็บอยู่ไหน
มา
ร้านพี่ก็ได้
ส่งโลมา
ผมช่วยพี่แล้วพี่
แท็บส่งโลมา
เออดีมากดีมากน้อง
นี่ผมช่วยพี่นะเนี่ย
เออมึงไปไกลกูด้วย โอ้ย
แท็บส่งโลมาแท็บ
มึงไล่กูเหรอกูแก๊งมึงนะเว้ย
เอ้ย
กูไม่แก๊งหรอก กูชอบซีวอล์ก
พี่เรียกแอดมินดิ
แอดมินคุยอะไร
มาอีกแล้ว
เออ
โอ้พี่ชายเรียกแอดมินดิ
ขอบคุณครับ
กูไม่แก๊งหรอกไอสัตว์กูชอบซีวอล์กมาดิ มึงจะรับกูไหมแก๊งมึงอ่ะ
เออกูรับกูรับ
หมอหมอครับ
เออ
รอก่อนดี
หมอมีเงินสดไหมเดี๋ยวผมโอนให้
กูได้เลิกเลือนกูหาแก๊งรับยัง
กูยอมกูยอมกูรับกูรับ
เออ
3,000
รับกูแล้วใช่ไหม
แล้วหมอเลขอะไรครับ
กูรับไอ้เหี้ยมึงชนมึงพ่อโอ้เกาะกูจะหมดเว้ย
เออ กูไอ้ อืม เรียกแอดมินมากูจะเข้าแก๊งมึง
สามอะไรนะครับ
กูจะเข้าแก๊งมึง
293เหรอ